สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีน ลัคนามีนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจพรวิตาพยากรณ์นะคะ ขอต้อนรับชาวราศีมีน ลัคนามีนทุกท่านนะคะ เข้าสู่เดือนสิงหาคมนะคะ เราจะมาดูว่าพลังงานโดยรวมนะคะ ของชาวราศีมีน ลัคนามีนในเดือนสิงหาคมนี้จะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะเอาละค่ะ เราจะมาเลือกไพ่พร้อมๆกันนะคะ ขอให้ชาวราศีมีน ลัคนามีนทุกคนทุกท่านนะคะ ที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ได้รับพลังงานจากไพ่ที่ดีๆนะคะ ขอให้สำเร็จสมหวังในสิ่งที่ต้องการและปรารถนานะคะเอาละค่ะ เรามาหยิบไพ่พร้อมๆกันนะคะ เอาละค่ะ ได้แล้วนะคะ เรามาดูว่าดวงชะตาของชาวราศีมีน ลัคนามีนนะคะ จะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้ไพ่ควีนดาบนะคะ ไพ่พระ มีโอกาสที่เราจะได้ตัดสินใจ แต่ว่าคุณจะต้องตัดสินใจได้ถูกต้องอย่างแน่นอนนะคะ สามดาบ หกไม้เท้านะคะ สิบเหรียญค่ะ Wheel of Fortune เก้าถ้วยนะคะ The Sun ว้าว แสดงว่าคุณจะต้องตัดสินใจได้ถูกต้องอย่างแน่นอนนะคะ และก็พร้อมสู้เสมอ Chariot เข้ามาด้วย เจ็ดเหรียญนะคะ ใครที่รอคอยเงินอยู่นะคะ ขอให้เงินมาโดยเร็ว โอเค น่าจะสมหวังนะ สำหรับชาวราศีมีนนะคะ ลัคนามีนในเดือนสิงหาคมนะคะ เดือนนี้ต้องเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างของคุณอย่างแน่นอนเลยนะคะ อาจจะเป็นปัญหาเก่าแก่ที่เก็บค้างในใจของคุณโดยเฉพาะเรื่องของการเงินนะคะ แต่ว่าเอาเถอะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าพฤหัสก็มากุมลัคนาคุณแล้วในช่วงเวลานี้ ก็จะทำให้คุณสามารถที่จะ แก้ไขปัญหาหรือว่าเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆได้ด้วยความรู้ความสามารถของคุณเองนั่นแหละนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับชาวราศีมีนขออนุญาตพูดถึงดาวมฤตยูนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้ทำคลิปให้นะ ขอพูดรวมๆไปในแต่ละคลิปลงไปทีละเล็กทีละน้อยดีกว่านะคะ เราจะได้แบบว่า สำเร็จได้นะคะ สำหรับชาวราศีมีนนะคะ ก็มีดาวพฤหัสนั่นแหละเป็นดาวประจำตัวตอนนี้กุมลัคนาอยู่นะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อความสุขความมั่นคงหรือหน้าที่ที่สมบูรณ์แบบของคุณนะคะ หรือความ การพัฒนาไปสู่สิ่งที่มันจะดีขึ้นในวันข้างหน้านั่นแหละนะคะคุณคิดโครงการวางแผนไว้อย่างดีสวยหรูเลยในอนาคตนะคะและตอนนี้เราก็เริ่มมีพลังที่จะทำได้แล้วนะคะทีนี้มีดาวพระราหูเนี่ยเข้าไปสู่ภพกดุมภะก็เกี่ยวข้องเรื่องของการเงินนะคะการเงินอาจจะมาได้ในหลายๆรูปแบบนะคะแต่ก็ต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ ดาวมฤตยูนะคะย้ายเข้าสู่ภพสหัสชะสำหรับชาวราศีมีนเนี่ยบ่งบอกว่ามันมีโอกาสที่จะมี โอกาสที่คุณจะได้ไปขยับขยายงานหรือมีคอนเน็กต่างๆหรือมีโอกาสที่จะได้ไปเรียนรู้สิ่งต่างๆนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเหมือนเหมือนกับว่าเป็นโลกใบใหญ่โลกกว้างที่จะเปิดให้คุณได้ สัมผัสที่จะเปิดให้คุณได้เรียนรู้ที่จะเปิดให้คุณได้ศึกษานะคะบางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับคุณแต่บางคนอาจจะต้องกลับไปทำเรื่องราวเก่าๆนะคะการใช้อิทธิพลก็ได้นะคะเพราะว่าดาวอังคารตอนนี้อยู่กับดาว มฤตยูในภพสหัชชะซึ่งดาวอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนสุภะเกี่ยวข้องกับโครงการใหญ่ๆโครงการที่ยังไม่เสร็จหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสคุณอีกครั้งหนึ่งในการทำงานนะคะ แต่ก็ต้องบ่งบอกว่าก็ต้องระวังด้วยนะคะเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยกับดาวมฤตยูอยู่ด้วยกันเนี่ยมันเป็น เขาเรียกว่าดาวที่เป็นคู่ศัตรูกันนะคะอาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของ อุบัติเหตุในเรื่องของการเงินก็ได้นะคะอาจจะมีค่าใช้จ่ายมีอะไรที่เพิ่มเข้ามาที่ทำให้คุณมีความวิตกกังวลใจนะคะทีนี้สำหรับในเดือนนี้นะคะก็จะมีดาวยกย้ายก็คือดาวศุกร์นะคะดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ภพปุตตะนะคะในวันที่แปดสิงหาคมนะคะซึ่งก็จะเป็นพอย้ายเข้ามาก็เป็นภพปุตตะได้ตำแหน่งราชาโชคนั่นแหละคุณก็จะมีโอกาสที่จะมีงานมีเงินเข้ามาโครงการใหม่ๆนะคะ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหานะคะจะทำให้คุณทำได้ดีแล้วก็นำเงินมาให้กับคุณนะคะเพราะว่าเล็งกับเรือนลาภะคือมีดาวเกตกับดาวพระเสาร์อยู่ด้วยกันนะคะงานที่เกี่ยวข้องกับ กฎหมายงานที่เกี่ยวข้องกับ เขาเรียกอะไรเรื่องราวเก่าๆอิทธิพลหรืออะไรก็แล้วแต่หรือ ปัญหาเก่าๆที่เก็บไว้นั่นแหละจะทำให้คุณสามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยนะคะ ในวันที่เก้านะคะดาวเกตดาวพระเกตก็จะย้ายเข้าสู่ภพลาภะนี่แหละจะบ่งบอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะให้โอกาสคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณจะมีโอกาสที่จะได้ กลับมาแสดงผลงานอีกครั้งหนึ่งได้แก้ไขได้ อะไรนะได้โชคลาภจากเรื่องราวเก่าๆจากสิ่งเก่าๆหรือจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะ แล้วดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งราชาโชคนะคะสิ่งเหล่านั้นก็จะนำมาซึ่งเรื่องของการเงินบางคนเดินทางไกลนะคะมีโอกาสที่จะมีโชคลาภหรือมีโชคลาภกับของเก่าๆสิ่งเก่าๆอะไรแบบนั้นนะคะเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยบ่งบอกถึงเรื่องราวเก่าๆนะคะพอดาวพระเกตเข้ามานี่มันก็เหมือนกับว่า อ่า ทำให้เราจะต้องนึกถึงเรื่องของ บุญบารมีเก่าๆนะคะ คือจะได้จากของเก่านั่นแหละ ทีนี้ในวันที่สิบเจ็ดนะคะ สิบเจ็ด สิงหาคมดาวพระอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าสู่ภพอรินะคะ เข้าสู่ราศีสิงห์เป็นบ้านของตัวเอง ช่วงเวลานั้นก็จะทำให้คุณจะต้องมีเรื่องราวที่จะมาให้แก้ไขให้ตัดสินใจนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยในเรื่องของคู่ครองในเรื่องของเอกสารต่างๆ ใช้ความรอบคอบนะคะ ทีนี้ วันที่ ยี่สิบ ดาวพระพุธก็จะย้ายเข้าสู่ภพปัตตนิ แล้วก็เป็นเกษตราธิบดี แล้วก็เป็นมหาอุดด้วย เพราะฉะนั้นเป็นเจ้าเรือนพันธุ แล้วก็เจ้าเรือนปัตตนิด้วย คุณอาจจะได้รับการสนับสนุนที่ดี เกี่ยวข้องกับคู่ครอง หรือคนในบ้านเครือญาตินะคะ ถ้ามีปัญหากันก็น่าจะตัดสินใจตกลงสัญญาหรืออะไรกันได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่าพันธุหรือทรัพย์สินมรดกหรือเรื่องของอ่าเอกสารต่างๆนะคะ ดาวพุธเนี่ยพระพุธเข้าไปอยู่ตำแหน่งนี้ได้มหาอุดนะคะ แล้วก็เป็นเกษตรก็มีดาวที่เป็นคุณภาพ หรือคุณที่มีปัญหาก็จะมีคนมาสนับสนุนช่วยเหลือชี้แนะแก้ไขปัญหาให้กับคุณได้นะคะ ในช่วงเวลานี้สำหรับชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูในส่วนของไพ่กันบ้างนะคะสำหรับชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ไพ่ใบแรกของชาวราศีมีนลัคนามีนเนี่ยได้ไพ่ ควีนดาบนะคะ ราชินีถือดาบบ่งบอกถึงว่ามันมีเรื่องบางเรื่องที่เราจะต้องตัดสินใจ ในช่วงเวลานี้นะคะ มีทั้งเรื่องที่ตัดสินใจออกมาแล้วดีนะคะ แต่คุณก็จะตัดสินใจได้ดีได้ถูกต้องนั่นแหละนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักหรืออะไร คือบางทีอ่ะถ้าเป็นเรื่องของความรักนะคะ ควีนดาบกับเก้าถ้วยเนี่ย คุณจะต้องแบบ เขาเรียกว่าใช้วาจาให้เป็นนะคะ ก็ซอฟต์ๆลงมาบ้าง รู้จักคำพูดที่เอาอกเอาใจนะคะ ก็จะได้รับผลประโยชน์ที่ดีในเรื่องของความรัก ในเรื่องของคู่ครองนะคะ แล้วก็ถ้าในเรื่องของการเงิน ผมบอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่หรือบุญกุศลเก่าจะช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินได้นะคะ แถมยังมีไพ่เดอะซันเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นถามว่าเวลานี้ถ้าคุณมีเรื่องอะไรที่จะตัดสินใจ คุณสามารถที่จะตัดสินใจได้ถูกต้องนะคะ มีคนสนับสนุนนะคะ มีบุญเก่า มีบารมีเก่า มีคนสนับสนุนชี้แนะแนวทางนะคะ สิ่งที่มันตึงเครียด สิ่งที่มันมีความทุกข์ มันก็จะทุเลาเบาบางไปนะคะ เห็นไหมคะ มันมีสามดาบเข้ามาด้วยนะคะ ในตำแหน่งสหัชชะ เกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องการติดต่อสื่อสารหรือคำพูดการเจรจาของเรา บางทีอาจจะไม่ได้ดั่งใจเราทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นระวังคำพูดด้วยนะคะ อย่าตัดสินใจด่วนเร็วจนเกินไป มันอาจจะทำให้เราไม่ได้สมหวัง แต่ ถึงมันจะไม่สมหวัง มันก็ไม่น่าจะเจ็บปวดมากไปกว่าเดิมอีก นะคะ เพราะฉะนั้นใช้เวลานะคะ ใช้สติใช้เวลานะคะ ให้โอกาสคนอื่นก็เท่ากับการให้โอกาสตัวเองนะคะ อะไรที่มันเป็นปัญหาจะตัดจบก็ได้นะ แต่ว่า ดูจังหวะเวลาให้มันดีว่าตัวเองพร้อมไหม ถ้าตัวเองพร้อมก็โอเคนะคะ แต่ถ้าคนอื่นไม่พร้อมมันจะเหมือนเราเนี่ย จะโหดร้ายเกินไปไหม เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับจิตใจ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับ อ่า คำพูดก็ ก็ซอฟต์ๆลงหน่อยนะคะ เพื่อตัวเราเองด้วย เพื่อคนอื่นเขาด้วย บางครั้งเนี่ยเราพูดเราอาจจะได้ เราอาจจะชนะ แต่ว่าคนอื่นเดินต่อไปไม่ได้ นะคะ เป็นบาปเป็นกรรมเปล่าๆนะคะ ทุกคนต้องการแสวงหาทางออกที่ดีในชีวิตรวมทั้งตัวเราเองด้วยนะ เพราะฉะนั้นมองให้กว้างๆว่าประโยชน์ของเราประโยชน์ของท่าน ถ้าทางเรากว้างแค่ไหน เราก็สามารถแบ่งปันเส้นทางให้กับคนอื่นได้ด้วยนะคะ ในเรื่องของการเงินได้ไพ่พระก็บ่งบอกว่ามาคู่กับ ไพ่เดอะซันเลย เรื่องของการเงินในเดือนนี้ของคุณไม่น่าจะมีปัญหานะคะ มีเงินสิบเหรียญเข้ามาในตำแหน่งปุตตะนะคะ Wheel of Fortune เป็นการแก้ไขปัญหาที่ถูกทางถูกต้องนะคะ เจ็ดเหรียญถ้าคุณรอคอยเงินอยู่นะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่นั้นนะคะ เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินมรดก หรือใครที่คิดอยากจะขายบ้านขายรถขายทรัพย์สินมรดกนะคะ มีโอกาสที่จะขายได้แล้วมีเงินก้อนเข้ามานะคะ ขายแล้วก็เสียดายแต่ก็ตัดใจขายก็เป็นไปได้นะคะ Wheel of Fortune เนี่ยอยู่ในตำแหน่ง อริบ่งบอกว่าเราจะมีโชคมีลาภมีสิ่งที่ดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอ่า ทรัพย์สินมรดกของเรานะคะ พออยู่ในอริอาจจะเป็นการกู้อาจจะเป็นการอะไรที่แบบแลกเปลี่ยนหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยจะทำให้เรามีสภาพคล่องมากขึ้นนะคะ ใครคิดจะกู้ยื่นสัญญงสัญญาอะไรนะคะ หลังวันที่ ยี่สิบ ไปแล้วจะดีมากเลยนะคะ คู่สัญญาจะให้การสนับสนุนกับคุณนะคะ ในเรื่องของการเงินรอคอยอีกนิดนึงนะคะ ช่วงเวลานี้ก็เดินเอกสารหรือทำอะไรไปก่อนนะคะ แต่พอหลังจากวันที่ ยี่สิบ ไปแล้วเนี่ยก็น่าจะได้รับเงินก้อนใหญ่นะคะ ในเรื่องของการงานบ้างนะคะ ได้ไพ่หกไม้เท้า ก็บ่งบอกว่าการงานของคุณในเวลานี้จะดีนะคะ คุณทำงานอะไรก็จะสำเร็จนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยมานาน สิ่งที่คุณต้องการเนี่ยจะได้จะสำเร็จนะคะ สิ่งที่คุณทำมานานเนี่ย จะให้ผลประโยชน์คุณ จะให้ความสำเร็จ ให้เกียรติยศชื่อเสียงสำหรับคุณ และที่สำคัญสิ่งที่คุณต้องการคือเรื่องของการเงิน คุณก็จะได้ในสิ่งนั้นนะคะ ในเรื่องของความรักบ้าง ควีนถ้วยนะคะ Queen of Cup มาคู่กับเก้าถ้วย ก็บ่งบอกว่า มีโชคดีในเรื่องของความรักนะคะ หรือเป็นไพ่แห่งการอธิษฐาน ถ้าอยากมีโชคลาภเรื่องการเงินเรื่องอะไรคือ ขอให้คุณตั้งจิตให้ดีแล้วอธิษฐานขอให้มีคนช่วยเหลือในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงิน หรือแม้แต่เรื่องความรักขอให้คนที่เรารักที่เรารักเขาที่เขารักเราหรือคู่ครองของเราเข้าใจในตัวเรามากขึ้นแบบนี้ ก็จะมีผลทำให้ อ่า ดลจิตดลใจให้เขาเมตตาเรารักเราเชื่อใจเราได้นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของเอกสารก็อย่างที่บอกนั่นแหละนะคะ คุณจะได้รับการตอบรับได้โดยง่ายนะคะ แล้วก็จะได้รับเงินก้อนโดยเร็วไวนะคะ ตำแหน่ง อ่า The Sun เข้ามาในตำแหน่งมรณะ การทำสัญญาเกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพย์สินมรดกการซื้อการขายสามารถเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ การติดต่อสื่อสารบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ได้ดังใจเราพยายามใจเย็นๆนะคะ การใช้คำพูดที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จนั้นจะต้องใช้สติปัญญากลั่นกรองนะคะ ในการนำเสนอให้ดีนะคะ บางครั้งตรงเกินไปก็ไม่ได้ บางครั้งแบบ อ่า ไม่มีหลักการเกินไปก็ไร้ผลนะคะ พยายามหาช่องว่างที่มันดีที่สุดที่จะออกมาซึ่งผลประโยชน์ของเราให้ดีที่สุดให้ได้นะคะ สำหรับชาวราศี อ่า ราศีมีน ลัคนามีนในช่วงเวลานี้ ก็บ่งบอกว่าเร็วๆนี้แหละ ปัญหาต่างๆที่ อยู่ในใจคุณมาตั้งนานจะได้รับการตัดสินนะคะ แล้วคุณจะเลือกถูกทาง แล้วคุณจะได้ในผลประโยชน์ที่คุณต้องการนะคะ Wheel of Fortune เนี่ยบ่งบอกว่าดวงชะตาคุณมันถึงจุดที่มันจะเริ่มดีขึ้น บางคนก็ดีขึ้นมาได้มากขึ้นแล้ว แต่บางคนค่อยๆเริ่มดีขึ้น มันอยู่ที่พื้นฐานดวงชะตาของแต่ละคนแต่ละท่านด้วยนะคะ ถ้าตามปกติดาวพฤหัสกุมลัคนาปุ๊บเนี่ยจะต้องมีแต่สิ่งที่ดีๆ โดยเฉพาะเข้ามาเป็นเกษตร นะคะ ถ้าเรามีดาวประจำตัวตั้งตั้งรับอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะทำให้เราทำอะไรได้ง่ายขึ้น นั่นบ่งบอกถึงบุญกุศลเก่าที่เราสะสมมานั่นแหละนะคะ จะทำให้เรา ทำอะไรอะไรได้สำเร็จง่ายขึ้น แต่ ก็ ถ้ายังไม่สำเร็จก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่สำเร็จนะคะ ไพ่ทุกสำรับเนี่ยถ้ามี The Sun ขึ้นมาแค่ใบเดียวก็ถือว่าแบบคุ้มครองดวงชะตาในช่วงเวลานั้นได้หมด แถมยังมีไพ่พระเข้ามาด้วย ก็บ่งบอกถึงความมั่นใจให้กับเราได้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะตัดสินใจในเรื่องอะไรนะคะ อิงคุณธรรม อิงความดี ความถูกต้องดีงามไว้ก่อนนะคะ คุณจะสำเร็จสมหวังอย่างแน่นอนนะคะ เอาละค่ะ สำหรับชาวราศีมีน ลัคนามีนนะคะ ก็ขออวยพรให้สำเร็จสมใจหวังนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ วันนี้ วันนี้มี มี มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ มานำเสนอ อันนี้เป็นพลอยนะคะ ทั้งหมดนี้แหละเป็นพลอยนะคะ พลอยเนี่ยเป็นพลังงานตามธรรมชาติ ทำไมถึง ถึงต้องมี ก็เหมือนกับว่าเขาจะช่วยเหลือเราในรอบด้าน ปรับบรรยากาศ ปรับจูนอุณหภูมิก็ได้นะคะ พลอยจะเต็มไปด้วยประจุไฟฟ้าอยู่ข้างในทั้งหมดเลย ทั้งที่ผ่านการเจียระไนและไม่ผ่านการเจียระไน อันนี้เป็นพลอยดิบไม่ผ่านการเจียระไนนะคะ อันนี้ทำมาแล้ว แล้วแต่รูปแบบที่เราต้องการนะคะ อันนี้เรียกว่า ลาบราโดไลท์ หรือสเปกโตไลท์นะคะ อันนี้ช่วยได้ในหลายๆเรื่องมากๆเลยนะคะ วันไหนมีเวลาจะเอามาพูดให้ฟังทีละตัวทีละตัวนะคะ ส่วนก้อนนี้นะคะเป็น Rose Quartz นะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักมิตรภาพที่ดี ความสุขความสมหวังนะคะ Rose Quartz เนี่ยถ้าใครมีก็เอาออกมาพกติดตัวไว้นะคะ เมื่อก่อนก็ไม่ได้ไม่ได้สนใจเขาหรอก แต่พอเรามาสัมผัสมาอะไรเออเขาก็มีพลังจริงๆนะคะ Rose Quartz จะให้ผลในเรื่องของความรักนะคะ ความรักมิตรภาพไม่ไม่จำเป็นเฉพาะความรักหนุ่มสาว ความรักหนุ่มสาวก็ได้นะคะ ถ้าใครมีมันก็จะทำให้ปรับจูนความเข้าใจต่อกันได้ดีขึ้น แต่ถ้าเราไปเจอความรักที่ไม่ดี นะ มันจะทำให้เรามีความรู้สึกเหมือนกับว่าหันกลับมารักตัวเองได้ไวขึ้น แล้วก็ตั้งตัวได้เร็วขึ้น แต่ถ้าเป็นความรักที่ดีต่อกันก็จะปรับจูนให้เข้ากันได้ดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็ Rose Quartz เหมือนกันนะคะ ก็นำมาติดตัวไว้นะคะ ถ้ามีนะคะ อันเล็กๆนี่ก็พกได้นะคะ ส่วนตัวไม่ค่อยใช้เครื่องประดับเท่าไหร่ก็เอาแบบนี้ชอบ มีความเป็นธรรมชาติบางทีเราสามารถดูได้หลายมิติตามความเป็นธรรมชาติของเขานะคะ เอาละค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามกันมานะคะ ส่วนท่านใดที่สนใจจะดูดวงชะตาโดยส่วนตัวก็ฝาก ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้นะคะ หรือท่านใดที่สนใจในเรื่องพออยากจะศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม ก็ทักไลน์มาได้เลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ